แซลมอนดองซีอิ๊ว สูตรร้านบายพาสนะครับ เป็นสูตรพิเศษจากทางร้านครับสูตรลับที่ไม่เหมือนใคร น้ำดองเราเตรียมไว้แล้วเราสามารถราดได้เลย ราดไว้ สักพักหนึ่งก็จะเข้าเนื้อ ทานคู่กับ น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บมาก เพิ่มความละมุน ของเนื้อปลา เพิ่มความเผ็ดแซ่บในแบบฉบับของคนไทย เพิ่มความหอมให้กับน้ำ เลมอน เพิ่มความหอมให้กับน้ำดอง นี่ก็จะเป็นน้ำหอม เป็นหอมไทยครับ เพื่อความสวยงามและอร่อยเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นงาขาว พร้อมเสิร์ฟครับ ใช้สาหร่ายหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ครีบแซลมอน ที่อยู่ในน้ำดองของเรา ให้ได้พริกกับกระเทียมมาด้วยนะครับ วางบนสาหร่ายแบบนี้ แล้วก็ใช้ ใส่ซีฟู้ดนิดนึงเพิ่มความหอม ความเปรี้ยวตัดความเลี่ยนของปลา พร้อมรับประทานครับ